เราเดินเวทนา เราเดินตามสัตว์ตามตามสังสารวัฏและวัฏจักรของการเวียนว่าย เราทุกคนมีการเวียนว่ายตายเกิดเป็นธรรมดา โลกใบนี้ก็เช่นกัน ความงดงามก็เป็นธรรมดา ความเสียสละก็เป็นธรรมดา ความเมตตาก็เป็นธรรมดา สัตว์ต่างๆทั้งหลายเหล่านี้ก็เป็นธรรมดา เช่นเดียวกัน เราเห็นความธรรมดาในสัตว์เหล่านี้ ไม่ว่าสัตว์เหล่านี้จะอยู่ที่ใด ย่อมมีเราที่นั้น ไม่ว่าธรรมนี้อยู่ที่ใด ย่อมมีเราอยู่ที่นั้น เสมอเหมือนกับคำว่า พระพุทธมีมีธรรมพระเพราะกรรมมีรู้ เพราะการเวียนว่ายมีดู เห็นไหมจักขุสาสาของท่าน ย่อมเจริญแล้วในธรรมนี้เทอญ มีเพียงลมหายใจเข้าออกเท่านั้น มีเพียงแค่นี้เท่านั้นแลท่านทั้งหลาย จงดูเถิด นำไปพิจารณาเถิด และท่านจะพบสัจธรรมที่แท้จริง คือหนทางแห่งการไถ่บาปและการดับทุกข์นั่นเอง